ฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อ ถ้าท่านต้องการติดตามข่าวสารอย่างรวดเร็ว กด Subscribe และกดติดตามไว้นะครับ สวัสดีครับขณะนี้ท่านกำลังอยู่ในรายการฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อรายการนี้ครับเป็นรายการที่นำเสนอสาระความรู้เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยเช่นเคยนะครับวันนี้ทีมงานทนายอ้อครับก็ได้นำหลักกฎหมายดีๆนำคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆนะครับซึ่งศาลท่านเนี่ยเคยตัดสินเอาไว้นะครับวันนี้ครับก็เป็นเรื่องของรถยนต์นะครับซึ่งผู้เช่าซื้อนะครับเขาเนี่ยได้ไปทำสัญญาเช่าซื้อนะครับกับเจ้าของรถนะครับการตกลงซื้อขายกันเนี่ยนะครับเขาก็ตกลงเขาผ่อนกันนะครับแต่ว่าก็จะมีเงื่อนไขนะครับว่าในการเช่าซื้อเนี่ยนะครับต้องทำประกันภัยรถยนต์คันดังกล่าวนะครับพอต่อมานะครับคนที่เช่าซื้อเนี่ยนะครับเขาเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะจ่ายค่างวดนะครับหรือไม่สามารถที่จะผ่อนค่างวดเนี่ยให้กับผู้ให้เช่าซื้อได้นะครับพอเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะผ่อนค่างวดให้กับเจ้าของรถนะครับเจ้าของรถเนี่ยเขาก็ได้มาติดตามเอารถคืนนะครับพอเขาเนี่ยมาติดตามเนี่ยเอารถคืนนะครับผู้เช่าซื้อเนี่ยก็ยินยอมนะครับเพราะว่าตัวเองเนี่ยไม่มีตังค์ผ่อนเขานะครับก็เจ้าของเนี่ยก็มาติดตามเนี่ยเอารถคืนพอเขาเนี่ยมาติดตามเอารถคืนนะครับเจ้าของรถนะครับเขาเนี่ยเอารถคันดังกล่าวเนี่ยนะครับไปจอดนะครับเนื่องจากว่าเขาไม่มีสถานที่จอดนะครับเขาก็เลยไปเช่าที่จอดรถนะครับเป็นลานจอดรถในวัดนะครับที่นี่ครับเกิดเหตุการณ์เนี่ยที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นก็คือว่าเจ้าของรถเนี่ยนะครับพอเขาเอารถมาจอดใช่ไหมครับรถเนี่ยเกิดสูญหายไปนะครับทาง เจ้าของรถนะครับพอรถเขาหายนะครับเขาก็มาฟ้องกับบริษัทผู้รับประกันภัยบริษัทผู้รับประกันภัยนะครับเขาก็มาต่อสู้เลยนะครับมาต่อสู้ว่าสัญญาเนี่ยนะครับระหว่างเจ้าของรถกับผู้เช่าซื้อเนี่ยก็สิ้นสุดลงแล้วดังนั้นเนี่ยนะครับสัญญากรมธรรม์เนี่ยที่คุ้มครองรถคันนี้นะครับระหว่างบริษัทผู้รับประกันภัยกับผู้เอาประกันภัยเนี่ยก็ต้องสิ้นสุดลงด้วยข้อเท็จจริงนะครับออกมาเนี่ยในลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวทนายอ้อนะครับก็จะให้มาดูนะครับว่าศาลนะครับท่านเนี่ยจะตัดสินนะครับให้ความเป็นธรรมเนี่ยกับทั้งสองฝ่ายในคดีนี้อย่างไรนะครับแล้วก็คดีนี้ครับมีหลักกฎหมายเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับที่เราเนี่ยจะเข้าไปดูคำพิพากษาและข้อเท็จจริงในคดีนี้นะครับทางทนายอ้อเนี่ยก็อยากนำเรียนนะครับอยากให้ท่านเนี่ยเข้ามาดูหลักกฎหมายก่อนประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับเขาวางหลักเอาไว้เลยนะครับอยู่ในมาตรา 374 นะครับมาตรา 374 นะครับมี2วรรคนะครับถ้าคู่สัญญาฝ่ายหนึ่งทำสัญญาตกลงว่าจะชำระหนี้แก่บุคคลภายนอกไซท่านว่าบุคคลภายนอกมีสิทธิ์จะเรียกชำระหนี้จากลูกหนี้โดยตรงได้นะครับวรรค2นะครับในกรณีดังกล่าวมาในวรรคต้นนั้นสิทธิของบุคคลภายนอกย่อมเกิดมีขึ้นตั้งแต่เวลาที่แสดงเจตนาแก่ลูกหนี้ว่าจะถือเอาประโยชน์จากสัญญานั้นนะครับคดีนี้ครับก็ศาลนะครับท่านเนี่ยหยิบยกประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับมาตรา 881 ขึ้นมาปรับกับคดีนี้ด้วยนะครับมาตรา 881 นะครับมี2วรรคนะครับวรรคแรกวางหลักเอาไว้แบบนี้นะครับว่าถ้าความวินาศภัยเกิดขึ้นเพราะภัยมีขึ้นดังผู้รับประกันภัยเนี่ยตกลงประกันภัยไว้ไซเมื่อผู้เอาประกันภัยหรือผู้รับประโยชน์ทราบถึงความวินาศนั้นแล้วนะครับต้องบอกกล่าวแก่ผู้รับประกันภัยโดยไม่ชักช้านะครับวรรคท้ายนะครับถ้ามิได้ปฏิบัติตามบทบัญญัติที่กล่าวมาในวรรคก่อนนะครับผู้รับประกันภัยเนี่ยอาจเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนเนี่ยเพื่อความเสียหายอย่างใดๆอันเกิดแต่การนั้นได้เว้นแต่อีกฝ่ายหนึ่งนะครับจะพิสูจน์ได้ว่าไม่สามารถจะปฏิบัติได้นะครับคดีนี้ครับเมื่อทำสัญญาประกันภัยแล้วนะครับแม้นต่อมานะครับสัญญาเช่าซื้อสิ้นสุดลงนะครับก็ไม่มีผลทำให้สัญญาประกันภัยนั้นสิ้นสุดลงด้วยนะครับคดีนี้ครับศาลฎีกานะครับท่านตัดสินเอาไว้เนี่ยเมื่อปีพ.ศ. 2543 นะครับข้อเท็จจริงในคดีนี้เป็นแบบนี้นะครับว่าสัญญาประกันภัยระหว่างจำเลยกับวผู้เอาประกันภัยเนี่ยเป็นสัญญาเพื่อประโยชน์แก่บุคคลภายนอกนะครับแยกต่างหากจากสัญญาเช่าซื้อระหว่างโจทก์กับวนะครับแม้สัญญาเช่าซื้อเนี่ยสิ้นสุดลงเนื่องจากวนะครับผิดสัญญาและโจทก์เนี่ยได้ยึดรถคืนไปแล้วนะครับก็มีผลเฉพาะสัญญาเช่าซื้อส่วนสัญญาประกันภัยเนี่ยเมื่อไม่มีกฎหมายบัญญัติหรือข้อกำหนดนะครับในสัญญาระบุให้สัญญาสิ้นสุดลงนะครับจึงมีผลใช้บังคับอยู่นะครับโจทก์เนี่ยซึ่งเป็นบุคคลภายนอกนะครับย่อมมีสิทธิ์ที่จะเรียกให้จำเลยเนี่ยซึ่งเป็นลูกหนี้โดยตรงเนี่ยชำระหนี้ได้นะครับโจทก์เนี่ยตกลงกับทางวัดพอทหารเนี่ยนะครับให้ทางวัดเนี่ยจัดที่จอดรถให้โดยโจทก์นะครับให้ค่าตอบแทนเนี่ยเป็นรายเดือนต่อคันนะครับแม้นโจทก์เนี่ยไม่มีพนักงานของตนเนี่ยไปเฝ้ารถรักษารถนะครับแต่ทางวัดทอเนี่ยจะต้องมีเจ้าหน้าที่เนี่ยคอยดูแลเพื่อทราบว่ามีรถเนี่ยนะครับมาจอดเนี่ยกี่คันจะได้เก็บค่าตอบแทนถูกต้องนะครับถือว่าโจทก์เนี่ยใช้ความระมัดระวังพอสมควรแล้วนะครับโดยไม่มีความประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงและโจทก์นะครับแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนเนี่ยหลังจากทราบว่ารถยนต์หายไปเนี่ยเพียง1วันนะครับกลับแจ้งให้จำเลยทราบเนี่ยในอีก1สัปดาห์ถัดมานะครับถือว่าได้มีการแจ้งเนี่ยโดยไม่ชักช้าแล้วนะครับไม่เป็นการปฏิบัติผิดเงื่อนไขของกรมธรรม์ประกันภัยคดีเนี่ยครับโจทก์นะครับเขามายื่นฟ้องว่าแบบนี้นะครับโจทก์เนี่ยเป็นเจ้าของรถยนต์คันหมายเลขทะเบียน1ทท 4753 กรุงเทพมหานครนะครับซึ่งนายวัชรพลเนี่ยนะครับได้เช่าซื้อไปเนี่ยเมื่อวันที่ 13 ธันวาคม พ.ศ. 2533 นะครับโดยมีเงื่อนไขว่าผู้เช่าซื้อเนี่ยจะต้องเอาประกันภัยรถยนต์เพื่อป้องกันความสูญหายของรถยนต์นะครับและเป็นผู้ชำระค่าเบี้ยประกันภัยโดยให้โจทก์เนี่ยนะครับซึ่งเป็นเจ้าของรถเนี่ยเป็นผู้รับประโยชน์นะครับระยะเวลาประกันภัยเนี่ยเริ่มต้นนะครับตั้งแต่วันที่ 4 ธันวาคม พ.ศ. 2533 นะครับสิ้นสุดลงเนี่ยวันที่ 4 ธันวาคม พ.ศ. 2534 นะครับต่อมานะครับนายวัชรพลเนี่ยผู้เช่าซื้อนะครับผิดสัญญาโจทก์นะครับจึงติดตามเนี่ยเอารถกลับคืนมานะครับในระหว่างที่กรมธรรม์ประกันภัยเนี่ยยังไม่สิ้นผลบังคับนะครับมีคนร้ายเนี่ยนะครับมาลักรถยนต์ไปเนี่ยเมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายน พ.ศ. 2534 นะครับโจทก์เนี่ยในฐานะผู้รับประโยชน์นะครับในความสูญหายของรถยนต์เนี่ยได้แจ้งให้จำเลยทราบนะครับและบอกกล่าวให้จำเลยเนี่ยจ่ายเงินค่าสินไหมทดแทนเนี่ย 700,000 บาทนะครับตามสัญญาประกันภัยแต่จำเลยนะครับปฏิเสธนะครับขอให้บังคับจำเลยนะครับชำระเงินนะครับจำนวน 742,431 บาท 50 สตางค์นะครับพร้อมดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 7.5 ต่อปีของต้นเงินนะครับจำนวน 700,000 บาทนะครับนับถัดจากวันฟ้องเป็นต้นไปจนกว่าจะชำระเสร็จแก่โจทก์เลยนะครับคดีนี้ครับจำเลยนะครับซึ่งเป็นบริษัทผู้รับประกันภัยนะครับมาให้การต่อสู้คดีว่านายวัชรพลเนี่ยนะครับผิดสัญญาเช่าซื้อนะครับโจทก์เนี่ยได้ยึดรถยนต์คืนแล้วสัญญาเช่าซื้อเนี่ยเป็นอันระงับนะครับเมื่อนายวัชรพลเนี่ยผู้เอาประกันภัยเนี่ยไม่ต้องรับผิดต่อโจทก์ดังนั้นนะครับจำเลยเนี่ยในฐานะผู้รับประกันภัยเนี่ยย่อมไม่ต้องรับผิดต่อโจทก์ด้วยนะครับโจทก์เนี่ยยึดรถยนต์พิพาทคืนมาแล้วเนี่ยกลับนำรถยนต์คันดังกล่าวนะครับไปเก็บรักษาไว้ที่วัดเทพศิรินทราวาสเนี่ยนะครับแขวงเทพศิรินทร์นะครับเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายกรุงเทพมหานครนะครับโดยมิได้ว่าจ้างหรือจัดบุคคลดูแลรักษานะครับการที่รถสูญหายเนี่ยถือว่าเป็นความประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงนะครับของผู้รับประโยชน์เองจำเลยนะครับจึงไม่ต้องรับผิดโจทก์นะครับไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขแห่งกรมธรรม์ประกันภัยนะครับที่ให้แจ้งให้จำเลยทราบโดยไม่ชักช้านะครับและแจ้งความต่อเจ้าพนักงานตำรวจเนี่ยโดยไม่ชักช้านะครับแต่โจทก์นะครับกลับแจ้งความต่อพนักงานตำรวจเนี่ยหลังจากรถคันพิพาทสูญหายนะครับนานถึง 14 วันทำให้ไม่สามารถติดตามเอารถเนี่ยนะครับกลับคืนได้ทันนะครับมูลค่าที่แท้จริงเนี่ยของรถยนต์พิพาทขณะเกิดสูญหายนะครับมีราคาเพียง 500,000 บาทนะครับหากจำเลยเนี่ยต้องชดใช้ให้แก่โจทก์เนี่ยก็ต้องรับผิดเพียงมูลค่าที่แท้จริงนะครับ 500,000 บาทนะครับและหากจำเลยเนี่ยจะต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทน ให้แก่โจทก์เนี่ยนะครับต้องนำเงินส่วนที่ผู้เช่าซื้อเนี่ยชำระไปบางส่วนเนี่ยมาหักออกด้วยนะครับนอกจากนี้กรมธรรม์ประกันภัยเนี่ยกำหนดความคุ้มครองนะครับความรับผิดของจำเลยเนี่ยไว้เพียง 700,000 บาทเท่านั้นนะครับจำเลยเนี่ยไม่ต้องรับผิดเต็มวงเงินตามจำนวนที่โจทก์ฟ้องคดีเนี่ยครับจำเลยเนี่ยขอให้ยกฟ้องเลยนะครับคดีเนี่ยครับศาลชั้นต้นเนี่ยนะครับท่านพิพากษายกฟ้องตามที่จำเลยต่อสู้คดีมาเลยนะครับโจทก์เนี่ยก็ยื่นอุทธรณ์สู่ศาลอุทธรณ์นะครับศาลอุทธรณ์ท่านเนี่ยพิพากษากลับนะครับให้จำเลยเนี่ยชำระเงินเนี่ยให้แก่โจทก์นะครับจำนวนเนี่ย 700,000 บาทนะครับพร้อมด้วยดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 7.5 ต่อปีนะครับนับตั้งแต่วันที่2ธันวาคมพ.ศ. 2535 นะครับไปจนกว่าจะชำระเสร็จแก่โจทก์ดอกเบี้ยนะครับคิดถึงวันฟ้องเนี่ยวันที่22กันยายนนะครับพ.ศ. 2536 เนี่ยไม่เกิน 42,431 บาท 50 สตางค์นะครับจำเลยนะครับไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษาศาลอุทธรณ์นะครับจำเลยเนี่ยก็ได้ยื่นฎีกาขึ้นมาสู่ศาลฎีกานะครับคดีเนี่ยครับศาลฎีกาเนี่ยท่านวินิจฉัยว่าพิเคราะห์แล้วนะครับข้อเท็จจริงเบื้องต้นเนี่ยรับฟังได้ว่านายวัชรพลนะครับเช่าซื้อรถยนต์คันพิพาทจากโจทก์นะครับและได้ทำสัญญาประกันภัยรถยนต์ไว้กับจำเลยนะครับโดยระบุให้โจทก์นะครับเป็นผู้รับประโยชน์นะครับระยะเวลาประกันภัยเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่วันที่4ธันวาคมนะครับ2533 สิ้นสุดนะครับวันที่4ธันวาคมพ.ศ. 2534 นะครับเมื่อวันที่18ตุลาคมนะครับ2534เนี่ยโจทก์นะครับยึดรถยนต์คืนเนื่องจากนายวัชรพลนะครับผิดสัญญาเช่าซื้อนะครับและได้นำรถยนต์คันดังกล่าวเนี่ยมาเก็บรักษาไว้เองต่อมานะครับเมื่อวันที่7พฤศจิกายนนะครับพ.ศ. 2534 นะครับโจทก์เนี่ยทราบว่ารถยนต์หายไปนะครับปัญหาวินิจฉัยตามฎีกาของจำเลยนะครับประการแรกมีว่าสัญญาประกันภัยเนี่ยระหว่างจำเลยกับนายวัชรพลเนี่ยผู้เอาประกันภัยนะครับระงับแล้วหรือไม่เห็นว่าอย่างนี้นะครับสัญญาประกันภัยเนี่ยระหว่างนายวัชรพลกับจำเลยเนี่ยเป็นสัญญาอีกสัญญาหนึ่งแยกต่างหากจากสัญญาเช่าซื้อนะครับระหว่างโจทก์กับนายวัชรพลผลของสัญญาเนี่ยจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่นะครับลักษณะของสัญญาแต่ละสัญญานะครับแม้ว่าสัญญาเช่าซื้อระหว่างโจทก์กับนายวัชรพลนะครับจะสิ้นสุดลงเนื่องจากนายวัชรพลเนี่ยผิดสัญญาเช่าซื้อนะครับและโจทก์เนี่ยได้ยึดรถยนต์คืนไปแล้วนะครับเมื่อวันที่18ตุลาคมพ.ศ. 2534นะครับก็มีผลเฉพาะสัญญาเช่าซื้อเท่านั้นนะครับส่วนสัญญาประกันภัยนั้นเนี่ยจะสิ้นสุดลงหรือไม่ ย่อมเป็นไปตามกฎหมายและข้อกำหนดในสัญญานะครับเมื่อไม่มีกฎหมายบัญญัติหรือข้อกำหนดให้ในสัญญาระบุให้สัญญาประกันภัยเนี่ยสิ้นสุดลงนะครับสัญญาประกันภัยเนี่ยก็จะมีผลเนี่ยใช้บังคับอยู่นะครับจำเลยเนี่ยฎีกาว่าสัญญาประกันภัยเนี่ยเกิดขึ้นตามข้อบังคับของโจทก์นะครับตามสัญญาเช่าซื้อที่บังคับว่าผู้เช่าซื้อนะครับจะต้องประกันภัยรถยนต์โดยทันทีนะครับก็เห็นว่าเป็นเรื่องระหว่างโจทก์กับนายวัชรพลนะครับจำเลยเนี่ยถูกบังคับด้วยไม่จำเลยนะครับสมัครใจเนี่ยเข้าทำสัญญาประกันภัยปัดความรับผิดชอบตามสัญญาเนี่ยหาได้ไม่นะครับและเมื่อสัญญาประกันภัยเนี่ยระหว่างจำเลยกับนายวัชรพลนะครับระบุให้โจทก์นะครับเป็นผู้รับประโยชน์เนี่ยจึงเป็นสัญญาเพื่อประโยชน์แก่บุคคลภายนอกนะครับตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 374 นะครับโจทก์นะครับซึ่งเป็นบุคคลภายนอกเนี่ยย่อมมีสิทธิ์ที่จะเรียกชำระหนี้จากจำเลยนะครับที่เป็นลูกหนี้ได้โดยตรงนะครับสัญญาประกันภัยระหว่างจำเลยกับนายวัชรพลเนี่ยไม่ระงับไปนะครับปัญหาวินิจฉัยประการที่2นะครับมีว่ารถยนต์สูญหายเนี่ยเกิดจากความประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงของโจทก์หรือไม่นะครับจำเลยเนี่ยฎีกาว่าโจทก์เนี่ยนำรถยนต์เนี่ยนะครับไปเก็บไว้ที่วัดเทพศิรินทราวาสเนี่ยนะครับซึ่งเป็นลานจอดรถสาธารณะบุคคลทั่วไปนะครับก็สามารถนำรถยนต์เนี่ยเข้าไปจอดได้เป็นความประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงนะครับมีพันตำรวจตรีสมภพนะครับมาเป็นพยานจำเลยเนี่ยเบิกความว่าที่จอดรถดังกล่าวนะครับอยู่ภายในรั้ววัดเทพศิรินทราวาสกรุงเทพมหานครนะครับเป็นลานจอดรถสาธารณะซึ่งเป็นของวัดดังกล่าวนะครับในเวลากลางวันเนี่ยจะให้บุคคลทั่วไปนะครับส่วนมากเลยเนี่ยก็จะเป็นผู้ที่ทำงานในบริเวณนั้นนะครับนำรถเนี่ยเข้ามาจอดได้ส่วนในเวลากลางคืนนะครับก็จะมีบุคคลเนี่ยซึ่งพักอาศัยเนี่ยอยู่ในบริเวณนั้นเนี่ยนำรถเข้ามาจอดไว้เช่นกันนะครับในขณะที่พยานไปตรวจสถานที่เกิดเหตุนะครับไม่เห็นมีการตรวจตาผู้เข้าเอารถเข้าไปจอดที่ลานจอดรถนะครับไม่มีการตรวจบัตรหรือขอรับบัตรผ่านนะครับเข้าไปยังสถานที่ดังกล่าวนะครับและมีนายกิตติสินนะครับพยานจำเลยเนี่ยมาเบิกความสนับสนุนว่าได้สอบถามพนักงานของโจทก์จำนวน2คนนะครับได้ความว่าการที่โจทก์นะครับนำรถยนต์คันที่หายไปจอดนั้นเนี่ยเป็นบริเวณวัดเทพศิรินทราวาสเนี่ยนะครับโดยมีเจ้าหน้าที่ของวัดเนี่ยเป็นผู้เฝ้านะครับไม่มีสัญญาว่าจ้างในการรับฝากรถนะครับเพียงแต่ให้ค่าบริการเนี่ยเป็นรายเดือนเท่านั้นนะครับและไม่มีพนักงานของโจทก์เนี่ยดูแลรักษารถที่จอดนะครับไว้ในลานจอดรถ และพันตำรวจตรีสมภพเนี่ยนะครับได้เบิกความต่อไปอีกว่าพยานนะครับไปที่วัดดังกล่าวอยู่บ่อยๆนะครับไม่แน่ใจว่าทางวัดเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่จัดรถให้เข้าไปจอดในลานจอดรถดังกล่าวหรือไม่นะครับและพยานเนี่ยไม่ได้สอบสวนว่าเกี่ยวกับการรับฝากรถดังกล่าวเนี่ยมีการเก็บค่าตอบแทนหรือไม่ฝ่ายโจทก์นะครับมีนายจำหลัดเนี่ยผู้รับมอบอำนาจโจทก์นะครับเบิกความว่าสถานที่จัดเก็บรถยนต์ที่วัดเทพศิรินทราวาสเนี่ยนะครับดังกล่าวเนี่ยเป็นสถานที่จัดเก็บรถยนต์ที่ตกลงไว้กับโจทก์นะครับซึ่งโจทก์เนี่ยได้จ่ายค่าดูแลรักษาเนี่ยในอัตราเดือนละ400 บาทต่อคันนะครับซึ่งโจทก์เนี่ยได้นำรถเนี่ยไปเก็บไว้ที่สถานที่ดังกล่าวเนี่ยจำนวนหลายคันนะครับข้อเท็จจริงเนี่ยจึงรับฟังได้ว่าโจทก์นะครับได้ตกลงกับวัดเทพศิรินทราวาสเนี่ยนะครับให้ทางวัดเทพศิรินทราวาสเนี่ยนะครับจัดที่จอดรถให้โจทก์นะครับโดยโจทก์เนี่ยให้ค่าตอบแทนเนี่ยเป็นรายเดือนต่อคันนะครับแม้ว่าโจทก์เนี่ยจะไม่มีพนักงานของตนเนี่ยไปเฝ้ารักษารถนะครับแต่ก็เห็นได้ว่าการจัดที่จอดรถให้แก่โจทก์นะครับทางวัดเทพศิรินทราวาสนะครับจะต้องมีเจ้าหน้าที่นะครับคอยดูแลเพื่อจะได้ทราบว่ามีรถเนี่ยนะครับมาจอดกี่คันนะครับเพื่อที่จะได้เก็บเงินค่าตอบแทนเนี่ยได้ถูกต้องนะครับพฤติการดังกล่าวเนี่ยถือได้ว่าโจทก์นะครับได้ใช้ความระมัดระวังเนี่ยพอสมควรแล้วนะครับการกระทำของโจทก์เนี่ยไม่เป็นความประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงนะครับปัญหาวินิจฉัยประการที่3นะครับมีว่าโจทก์เนี่ยปฏิบัติผิดเงื่อนไขกรมธรรม์ประกันภัยหรือไม่นะครับจำเลยเนี่ยฎีกาว่ารถยนต์นะครับหายไปเมื่อวันที่1พฤศจิกายนพ.ศ. 2534นะครับโจทก์เนี่ยได้แจ้งความต่อพนักงานสอบสวนและแจ้งให้จำเลยทราบเนี่ยเมื่อวันที่15พฤศจิกายนพ.ศ. 2534นะครับผิดเงื่อนไขกรมธรรม์ประกันภัยที่ระบุว่าจะต้องแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนและแจ้งให้จำเลยทราบเนี่ยโดยไม่ชักช้านะครับแต่โจทก์เนี่ยมีนายจำหลัดนะครับผู้รับมอบอำนาจโจทก์เนี่ยมาเบิกความว่าได้มีการตรวจสอบนะครับทราบว่ารถยนต์เนี่ยหายไปเนี่ยเมื่อวันที่7พฤศจิกายนพ.ศ. 2534นะครับต่อมาเนี่ยเมื่อวันที่8พฤศจิกายนนะครับพ.ศ. 2534 โจทก์เนี่ยมอบอำนาจให้นายทวีศักดิ์นะครับแจ้งความร้องทุกข์ที่สถานีตำรวจนครบาลพลับพลาชัยเขต1นะครับตามเอกสารหมายจ7นะครับหลังจากนั้นเนี่ยโจทก์เนี่ยจึงแจ้งให้จำเลยทราบเนี่ยเมื่อวันที่14พฤศจิกายนพ.ศ. 2534นะครับนายดำรงนะครับพยานจำเลยเนี่ยก็เบิกความว่าตามเอกสารหมายร4เนี่ยปรากฏว่านายทวีศักดิ์นะครับได้ไปแจ้งความต่อพนักงานตำรวจนะครับแต่ไม่มีหนังสือมอบอำนาจจากเจ้าของรถนะครับคันที่เอาประกันภัยพนักงานตำรวจเนี่ยจึงไม่ได้รับคำร้องทุกข์ของนายทวีศักดิ์นะครับต่อมาเนี่ยเมื่อวันที่15พฤศจิกายนพ.ศ.
2534 นะครับนายทวีศักดิ์เนี่ยได้นำหนังสือมอบอำนาจนะครับจากโจทก์เนี่ยมาร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนนะครับพนักงานสอบสวนเนี่ยจึงได้รับคำร้องทุกข์ของนายทวีศักดิ์ไว้ในวันดังกล่าวตามเอกสารหมายลอลิง4และลอลิง5นะครับแสดงว่าโจทก์เนี่ยได้มีการแจ้งความต่อพนักงานตำรวจเนี่ยนะครับเมื่อวันที่8นะครับและวันที่15พฤศจิกายนพ.ศ. 2534 ข้อเท็จจริงนะครับจึงฟังได้ว่าโจทก์เนี่ยได้แจ้งความต่อพนักงานสอบสวนแล้วนะครับเมื่อวันที่8พฤศจิกายนพ.ศ. 2534 นะครับหลังจากทราบความว่ารถหายเนี่ยไปเพียงวันเดียวนะครับและได้แจ้งให้จำเลยทราบนะครับเมื่อวันที่14พฤศจิกายนพ.ศ. 2534 ถือได้ว่าได้มีการแจ้งเนี่ยโดยไม่ชักช้าแล้วนะครับโจทก์เนี่ยจึงไม่ได้ปฏิบัติผิดเงื่อนไขกรมธรรม์ประกันภัยนะครับคดีเนี่ยครับศาลฎีกานะครับท่านพิพากษายืนนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนี่ยอยากเข้าไปดูคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีนี้เพิ่มเติมนะครับท่านเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ที่คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 1752/2543 นะครับวันนี้ครับทีมงานทนายอ้อนะครับก็ได้นำหลักกฎหมายดีๆนำคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆนะครับมานำเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับสำหรับคนที่ประสบอุบัติเหตุถูกรถชนนะครับแล้วท่านเนี่ยเป็นฝ่ายถูกนะครับแล้วท่านไม่รู้จะไปเรียกร้องหรือจะไปฟ้องร้องกับคู่กรณีอย่างไรนะครับหรือในบางครั้งเนี่ยคู่กรณีเนี่ยเพิกเฉยเลยนะครับหรือว่าในบางครั้งเนี่ยเราเรียกร้องไปแล้วนะครับคู่กรณีเนี่ย ไม่สนใจนะครับหรือคดีของท่านเนี่ยมีความล่าช้านะครับทางทีมงานทนายอ้อนะครับก็อยากนำเรียนนะครับถ้าท่านเป็นผู้เสียหายนะครับแล้วรู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับก็อยากให้ท่านเนี่ยลองติดต่อสอบถามมากับทีมงานทนายอ้อนะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็จะให้คำแนะนำนะครับเพื่อที่ท่านเนี่ยจะได้ทราบถึงสิทธิ์นะครับท่านจะได้ไปเรียกร้องกับคู่กรณีต่อไปสำหรับคนที่ขับรถไปชนเขานะครับแล้วท่านรู้ตัวว่าท่านเนี่ยเป็นฝ่ายประมาทนะครับท่านต้องรีบเข้าไปเยียวยาคนเจ็บเลยนะครับก็อยากเป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่ายนะครับทั้งฝ่ายคนที่ถูกชนเองก็ดีฝ่ายคนที่ขับรถไปชนเขาเองก็ดีนะครับสำหรับคนที่มีรถนะครับทนายอ้ออยากนำเรียนนะครับเราต้องตรวจสอบเลยนะครับว่ารถเราเนี่ยประกันภาคบังคับหรือพรบเนี่ยรถเนี่ยประกันหมดอายุหรือยังนะครับแล้วเวลาท่านซื้อประกันนะครับท่านควรจะซื้อประกันภาคสมัครใจเนี่ยนะครับติดรถเอาไว้ด้วยนะครับเลือกความคุ้มครองนะครับชีวิตร่างกายอนามัยบุคคลภายนอกนะครับขั้นต่ำเนี่ยวงเงินสัก1ล้านบาทต่อคนนะครับต่อครั้งเนี่ยสัก10ล้านบาทคุ้มครองทรัพย์สินของบุคคลภายนอกนะครับขั้นต่ำเนี่ยสัก5ล้านบาท ก็วันนี้ครับทางทีมงานทนายอ้อนะครับนำเรื่องราวดีๆนะครับนำ7สาระความรู้ดีๆนะครับมานำเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังหากท่านเห็นว่ารายการนี้นะครับเป็นรายการที่มีสาระและเป็นประโยชน์เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยนะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยให้ท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตามเรานะครับหรือบางท่านเนี่ยอาจจะส่งหัวใจดวงเล็กๆนะครับมาให้กับทีมงานของเรานะครับวันนี้ครับทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาดูรายการของเรานะครับวันนี้ขออนุญาตจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านมากนะครับสวัสดีครับ